สวัสดีครับทุกท่าน ผมวิลเลียมแอมสแลก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนที่ 5 ของ เจเนส Longevity TV
Jeunesse. We are redefining youth.
Reserve Resveratrol ชื่อสองชื่อนี้เกือบจะเหมือนกัน แน่นอนนั่นคือความตั้งใจนะครับ Reserve เป็นผลิตภัณฑ์ของ เจเนส และ Resveratrol คือหนึ่งในส่วนผสมหลัก แต่ว่าไม่ใช่แค่ส่วนผสมเดียวเท่านั้นนะครับ ความจริงแล้วยังมีส่วนผสมหลักอีก 8 ชนิดด้วยกันนะครับ เชอร์รี่ ว่านหางจระเข้ ทับทิม ชาเขียว บลูเบอร์รี่ เมล็ดองุ่น อาไซ และน้ำองุ่นด้วยกัน ทำไมเราจึงเลือกส่วนผสมจากธรรมชาติที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้ หลักๆเลยคือส่วนผสมเหล่านี้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก นั่นก็คือ ต่อต้านอนุมูลอิสระหมายถึงต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ แล้วอนุมูลอิสระหมายถึงอะไร มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เราหั่นแอปเปิลแล้วปล่อยให้เนื้อแอปเปิลสัมผัสกับอากาศ เนื้อแอปเปิลจะกลายเป็นสีน้ำตาล เราเรียกสิ่งนี้ว่าปฏิกิริยาอนุมูลอิสระเมื่ออย่างเช่นท่อนเหล็กซึ่งจะกลายเป็นสนิมเมื่อโดนอากาศ สิ่งนี้เป็นปฏิกิริยาทางเคมีซึ่งเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีออกซิเจนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย และออกซิเจนก็มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกส่วนของร่างกายของเรา มันจะเกิดปฏิกิริยาอนุมูลอิสระกับทุกอย่าง รวมถึง DNA ของเรา โชคยังดีที่เรามีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งผลิตในร่างกายของเราได้เอง โดยถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับกระบวนการทำลายล้างของออกซิเจน แต่สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายมีไม่เพียงพอที่จะดูแลการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระได้ นี่จึงเป็นเหตุผลเราต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มเติมจากอาหารภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุมูลอิสระที่ได้จากผลไม้สีสันสดใสอย่างเช่นบลูเบอร์รี่อาซาอิ เชอร์รี่ และองุ่นแดงด้วยกัน สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้มีมากในเปลือกของผลไม้ด้วยกัน ซึ่งถูกออกแบบมาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อปกป้องผลไม้จากการเกิดปฏิกิริยาอนุมูลอิสระโดยเฉพาะ Reserve ประกอบด้วยส่วนผสมอันเลิศของสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไว้เพื่อซ่อมแซม DNA แต่ในการซ่อมแซม DNA นั้น Reserve จำเป็นที่จะต้องเข้าไปถึง DNA ซึ่งอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือการทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปให้ได้นะครับ มีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่ชนิดที่สามารถทำได้อย่างนั้น เป็นที่พิสูจน์แล้วว่า Reserve มีคุณสมบัติในการแทรกซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปได้ การทดสอบด้วย CAPE เป็นตัวชี้วัดศักยภาพของสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของธรรมชาติ การทดสอบถูกออกแบบเพื่อตรวจสอบสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านั้นว่าแทรกซึมผ่านเซลล์เข้าไปได้หรือไม่ด้วยกัน และปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระ Reserve ได้รับผลอันน่าทึ่งด้วยคะแนน CAPE 37.1 หน่วยต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งก็ถือว่าเหนือกว่ามาตรฐานมากๆเลยล่ะครับ ทีนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไม Reserve จึงซ่อมแซม DNA ที่ถูกทำลายได้ แต่นั่นไม่ใช่คุณสมบัติเดียวของ Reserve ด้วยกัน Reserve ยังช่วยทำให้คุณอายุยืนยาวขึ้น ผมจะแสดงให้คุณดูว่าทำได้อย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่ายิ่งคุณกินน้อย คุณก็ยิ่งมีอายุยืนขึ้น หากคุณกินน้อยลง 40% ในแง่ของแคลอรี่ คุณจะมีอายุยืนนานขึ้นถึง 30% และนี่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากทั่วโลกด้วยกัน แล้วทำไมการจำกัดจำนวนแคลอรี่จึงทำให้อายุยืนขึ้น เพื่อให้เข้าใจเหตุผล ลองเข้าไปดูในโลกอันน่าพิศวงของยีน มนุษย์แต่ละคนมีโครโมโซมด้วยกัน 46 แท่ง ซึ่งแต่ละแท่งนั้นมียีน 20 ถึง 30,000 ยีนด้วยกันนะครับ ซึ่งยีนเหล่านี้กำรหัสลับเกี่ยวกับการสร้างโปรตีนที่ผลิตออกมาแตกต่างกันเป็นพันๆชนิด เป็นโปรตีนที่เราใช้เพื่อการเจริญเติบโต การทำงาน การคิดและการอยู่รอด ยีนทั้งหมดนั้นไม่ได้ทำงานพร้อมกันในเวลาเดียวกัน อันที่จริงแล้วมีแค่ 10% เท่านั้นที่ทำงานในเวลาเดียวกัน ที่เหลืออยู่จะอยู่ในสภาวะหลับไหล จะตื่นขึ้นมาเมื่อมีสภาวะที่จำเป็นบางอย่างเท่านั้น ยีนบางตัวจะอยู่ในภาวะหลับตลอดชั่วชีวิตของเรา ใช่แล้วครับ ตลอดชีวิตของเรา เว้นแต่ว่าเราจะตกอยู่ในอันตราย เมื่อชีวิตของเราถูกคุกคาม ยีนที่เรียกว่ายีนเพื่อการอยู่รอดนั้น ก็จะตื่นขึ้นมาในทันใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยีนที่มีชื่อว่าเซอร์ทูอิน ซึ่งยีนนี้เมื่อตื่นขึ้นมามันจะไปกระตุ้นการสร้างโปรตีนที่เป็นเอนไซม์เฉพาะกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าเอนไซม์เซอร์ทูอิน และลองเดาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เอนไซม์เหล่านั้นจะไปกระตุ้นการทำงานของทุกๆระบบทั่วร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกัน สมองปอด และการย่อยอาหาร รวมถึงระบบอื่นๆด้วย ที่น่าสนใจคือเอนไซม์จะไปเสริมให้ DNA มีความเสถียรมากขึ้น ไม่ถูกทำลายได้ง่าย ทั้งยังไปกดไม่ให้มีการก่อตัวของ DNA ที่ผิดปกติ นี่คือข้อดีที่ทำให้คนเรามีอายุยืนยาวขึ้น การอดอาหารหรือการลดแคลอรี่น้อยลง 40% เป็นสภาวะที่คุกคามต่อร่างกายซึ่งมันจะไปกระตุ้นยีนเซอร์ทูอินให้ตื่นขึ้นมาทำงานได้โดยอัตโนมัตินั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าการจำกัดแคลอรี่ช่วยยืดอายุให้ยืนยาวขึ้น โดยการไปปกป้องระบบการทำงานทั่วร่างกาย แต่ว่าการที่อดอาหารตลอดชีวิตไม่ใช่เรื่องที่สนุกแน่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะทำได้เลย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงค้นคว้าหาบางสิ่งที่สามารถเลียนแบบการจำกัดแคลอรี่โดยไม่จำเป็นต้องอดอาหาร ซึ่ง พวกเขาค้นพบมัน ในไวน์แดง ไวน์แดงมีส่วนผสมของโพลีฟีนอล โพลีฟีนอลคือโมเลกุลที่ทำให้ไวน์แดงนั้นมีสีแดง ช็อกโกแลตมีสีน้ำตาลเข้ม ชาเขียวมีสีเขียว องุ่นแอปเปิลหัวหอมถั่วเบอร์รี่และผลไม้อีกหลายอย่างด้วยกันรวมถึงผักต่างๆที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลและเรสเวอราทรอลคือหนึ่งในโพลีฟีนอลซึ่งพบในปริมาณที่เข้มข้นอยู่ในเปลือกขององุ่นแดงมันมีบทบาทสำคัญ ในการทำให้มนุษย์นั้น มีอายุที่ยืนยาวขึ้น โมเลกุลเหล่านี้สามารถที่จะกระตุ้นยีนเซอร์ทูอินได้โดยไม่จำเป็นต้องงดแคลอรี่เลยทำให้มีการซ่อมแซมยีนผลคือทำให้อายุยืนยาวขึ้นไปอีก Reserve มีประโยชน์ทางด้านสุขภาพอะไรบ้าง Reserve เพิ่มความอึดความทนทาน ด้วยการไปเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียซึ่งเป็นแหล่งสร้างพลังงานในเซลล์กล้ามเนื้ออีกทั้งยังช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นด้วยอาการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อก็ลดลง ช่วยฟื้นฟูการประสานงานของร่างกายไปพร้อมๆกัน Reserve ช่วยทำให้ความจำดีขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นเราสูญเสียความแข็งแกร่งความทนทานของกล้ามเนื้อเรายังพบว่าความจำการตอบสนองของระบบประสาทและกระบวนการจัดการข้อมูลต่างๆในสมองค่อยๆเสื่อมลง Reserve ช่วยเสริมความจำและปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้า Reserve ช่วยเสริมการควบคุมไขมัน ในปี 2005 นักวิทยาศาสตร์ในแคนาดาและชิลี ค้นพบว่าเรสเวอราทรอลยังช่วยลดผลกระทบของการที่ระดับของกรดไขมันสูงขึ้นและยังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ให้ช้าลงอีกด้วย Reserve ช่วยในการต่อต้านการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเรื้อรังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการทำลาย DNA แล้วก็ได้มีการพิสูจน์แล้วว่า Resveratrol นั้นสามารถช่วยลดการอักเสบได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยทีเดียว ซึ่งสามารถช่วยได้ วิธีในการรับประทาน Reserve ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเจล ด้วยระบบการนำสารอาหารเข้าสู่ร่างกายผ่านเจลนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันช่วยเพิ่มระดับของสารสำคัญที่เข้าไปออกฤทธิ์ในร่างกาย หมายความว่ามันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก คุณสามารถรับประทาน Reserve ได้ 1 ถึง 3 ซองต่อวัน ในเวลาไหนก็ได้นะครับ ซึ่งกล่าวโดยสรุปแล้ว การค้นพบ Resveratrol เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ และบ่อยครั้งที่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้นำไปสู่คำตอบง่ายๆ นั่นก็คือการรับประทานสารสกัดจากผลไม้ตามธรรมชาติทำให้เราสามารถเปิดสวิตช์ยีนของเราให้ทำงานได้ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ ในด้านการต่อต้านการอักเสบ การต่อต้านอนุมูลอิสระฤทธิ์ต่อต้านแบคทีเรีย และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติ และในท้ายที่สุดแล้ว ช่วยให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้น Reserve ช่วยปกป้องที่ดีเยี่ยมลึกลงไปถึงระดับเซลล์ในการต่อต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันและการทำลายจากอนุมูลอิสระ มันไปกระตุ้นยีนเซอร์ทูอินให้ตื่นขึ้นมาทำงานโดยเลียนแบบการกำจัดปริมาณแคลอรี่ ผลที่เกิดขึ้นจะช่วยปกป้องร่างกายของเราจากโรคต่างๆ ที่เกิดจากการเสื่อมตามวัย ฤทธิ์ที่เห็นผลทันทีทันใดคือระดับพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น มีสมาธิและความสนใจในการทำงานที่ดีขึ้น Reserve ดีมากๆสำหรับพวกเราทุกๆคน ผมวิลเลียมแอมสแลกผมเป็น Generation Young แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Jeunesse. We are redefining youth.